สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนชาวราศีเมษอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนาย ดวงชะตาความรักนะคะ ประจำเดือน เอ่อ เดือนอะไรนะ มกราคมเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ยังไม่ทันเริ่มคลิปก็คือลืมเดือนละ โอเค อ่า นีน่าขอแนะนำตัวเองนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงกับนีน่านะคะ แบบส่วนตัวนะคะ ก็คือ แอด นีน่าทาโร่มาได้เช่นเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ อ่า เป็นดวงความรักนะคะ ของชาวราศีเมษนะ อ่า ต้องขออภัยที่มาช้านะคะ เนื่องจากว่านี่น่าติดภารกิจหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าก็พยายามเร่งทำคลิปให้อยู่นะคะ ต้องรีบทำเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันพระแล้วเนาะ ถ้าเป็นวันพระคือนี่น่าก็จะไม่ ก็จะต้องงดดูดวงนะคะ อ่ะ มาดูกัน ความรักก็จะมาแบ่งเป็นคนโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ วันนี้จะมาด้วยไพ่ชุดนี้นะ ไพ่ชุดนี้นะคะ ทุกคนนะ เออ มันชื่ออะไรวะก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ แต่ว่าก็มาในกองนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ราศีกันก่อนนะ มีราศีใดบ้างนะคะ ที่มีบทบาทกับพวกคุณนะคะ ความรัก ประจำเดือนมกราคม มีราศีมังกร มีมังกร แล้วก็ สิงห์ มังกรสิงห์กัน นะคะ แล้วก็ธนูนะคะ มังกรสิงห์กันธนูนะคะ ประมาณ สี่ราศีนะคะ ที่จะมีบทบาทกับคุณนะคะ ในเดือนนี้นะ ทีนี้เรามาดูวันเกิดของเขาตรงกับวันอะไรบ้าง ตรงกับวันพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะคะ พุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ เลข ตรงกับวันเกิดของเขาหรือของคุณก็ได้นะ คนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า สี่ ยี่สิบเอ็ด สามสิบ ยี่สิบสาม แล้วก็หกนะคะ อ่า อาจจะเป็นวันเกิดของเขาหรือของคุณก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันซิว่า พลังงานของคนโสดในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานของคนโสดนะ อืม อ่ะ มาดูที่กองนี้แล้วกัน พลังงานของคนโสด อืม ไม่ค่อยได้ใช้กองนี้เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ใช้อะมาครั้งแรก เดี๋ยวนะคะ ขอจัดระเบียบนิดนึง อ่ะ มาดูกัน คนโสด คนโสดก่อนนะ สถานะของคนโสด จริงๆนี่น่ารู้สึกว่าความรักของพวกคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโสด สถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนมีคู่ก็ตาม ในเดือนนี้บอกว่าอยากให้คุณอะประคับประคองตัวเองด้วยสติ จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คือต้องมีสติในเรื่องของความรัก อืม ทำไมถึงต้องบอกว่ามีสตินะ อันดับแรกเลย เอ่อ สติ มันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณแบบสำคัญสำคัญในช่วงจังหวะชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะ เลยทำให้คุณต้องมีสติ อืม เนาะ อ่ะ มาดูกัน ขอดูคนโสด ความรักอดีตที่ผ่านมา ขอดูอดีตที่ผ่านมาของคุณก่อนนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้าง ขอดูอดีตก่อน พลังงานในอดีตที่ผ่านมา คนโสด อัศวินถือถ้วย อืม แล้วก็ สี่ดาบ อืม ความรักของคนโสดในอดีตที่ผ่านมาก็ยังอยู่ในสถานะโสด มันมีคนให้คุณคุยอยู่อะ อัศวินถือถ้วย มีคนให้คุณคุย แต่ว่า คุณดูนิ่งกับความรัก เหมือนยังไม่เปิดใจกักตัวเอง หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะบล็อกใครสักคนหนึ่งในชีวิต บล็อกใครคนนั้นในชีวิต อืม นะคะ คนที่เข้ามามีบทบาทกับคุณนะ นี่น่ามองว่าคนนี้เขาเป็นคนที่ เก่งในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเงินรายได้ เขาเป็นคนที่สามารถที่จะแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะ เขาเป็นคนเก่งนะ แต่ทำไมคุณถึงบล็อกเขาอะ อันนี้ยังไม่ทราบ ยังไม่ทราบในตรงจุดนี้เหตุการณ์เพราะที่ต้องบล็อกเพราะอะไร ที่ผ่านมา อืม คุณพยายามหนีเขาอะ อืม พยายามหนีเขา แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าหนีไม่รอด <laughs> หนีไม่รอดคือมันต้องวนกลับมาเจอคนนี้อยู่ดีอะในอนาคต ซึ่งนีน่ารู้สึกว่าในเดือนนี้ก็ยังคงต้องเจอเขาอยู่ ยังมีเหตุการณ์ทำให้คุณกับเขายังต้องเจอกัน อืม มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องกลับมาเจอกันวนเวียนกันมาเจออยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลานะคะ แต่ก็ยังเป็นสถานะโสดนั่นแหละ เพราะว่านีน่ารู้สึกว่าคุณไม่ได้เทใจให้เขาเลย แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องแบบมาเจอกันนะคะ เพราะว่าบางคู่อาจจะแบบ ทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ มีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้เช่นกันนะคะ อ่ะ เรามาดูปัจจุบัน ปัจจุบันสถานะโสดยังเป็นโสดอยู่ไหม อ่า สถานะโสดยังเป็นโสดอยู่ไหม โสดเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เออ โสดเหมือนเดิมไหมนะคะ อืม The Empress The Empress แล้วก็ ราชินีถือดาบ รู้สึกว่าเดือนนี้คุณจะไม่โสดแล้ว มันจะมีคนให้คุณรู้สึกเหมือนแบบต้องใส่ใจ ต้อง take action ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เดือนนี้จะไม่โสด อาจจะเจอคนที่ถูกใจก็ได้ แต่ว่าการที่จะได้เจอคนที่ถูกใจให้ระวังว่าเขาอาจจะมีตัวเลือก คนที่คุณไปถูกใจ อาจจะมีตัวเลือก หรืออาจจะหมายถึงว่ามีครอบครัว มีคนที่ให้คุยให้เขาคุยอยู่แล้ว มีตัวเลือกของในชีวิตของเขาอยู่แล้ว แล้วคุณก็ดันไปสนใจเขาอะ อืม นะคะ เป็นคนเก่าไหม ที่เคยอยู่ในชีวิตของคุณ เป็นคนเก่าไหม อะไร เดี๋ยวนะ ไพ่เดส อืม เป็นคนเก่าในชีวิตของคุณไหม รู้สึกว่าจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณ อืม เป็นคนเก่าในชีวิตของคุณนะคะ อืม แต่ในความสัมพันธ์ในตอนนี้นีน่ารู้สึกว่าเขาเปิดตัวเลือก มีคนให้เขาคุยอยู่ และก็คุณน่าจะไปสนใจเขาแล้วในช่วงนี้นะคะ เหตุการณ์ทำไมถึงคุณถึงได้กลับมาสนใจเขากลับมาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ขอดูซิ ปัจจุบันทำไมถึงได้กลับมาสนใจเขาล่ะ อืม เดี๋ยวนะ ควีนถือถ้วยเหรอ แล้วก็ The Moon อืม แสดงว่ามันมีความทรงจำบางอย่างที่ดึงคุณกับเขาเข้ามาในชีวิต มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาต้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นคนเก่าในชีวิตของคุณนั่นแหละนะคะ อืม และเขาก็ คือน่ารู้สึกว่าเขาเปิดตัวเลือกจริง และก็เขาก็ยังมีคุณอยู่ในในความสัมพันธ์ในความรู้สึกด้วย เขาเองก็ยังไปจากคุณไม่ได้เหมือนกัน อืม คุณน่าจะแบบปลดบล็อก ตอนนั้นอะบล็อกเขาไป แต่อยู่ๆก็แบบเหมือนนึกขึ้นได้ คิดถึงอะเป็นอารมณ์ เป็นอารมณ์สักอย่างหนึ่งอะทำให้คุณกับเขาต้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อืม เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะ ขอดูชัดๆหน่อยสิ มันน่าจะมีเหตุการณ์สำคัญที่คุณไปไปพบเจออารมณ์เหมือนแบบว่าเขาเข้ามาช่วยคุณ เป็นเหมือนเป็นเป็นฮีโร่ขี่ม้าขาวมาช่วยคุณอะไรบางอย่าง ทำให้คุณมองเห็นความดีของเขา จากที่คุณปิดกั้นเขาบล็อกเขาในรอบนี้เหมือนคุณจะเปิดใจ มองเห็นมองเห็นความดีที่เขาเคยทำกับเรา มองเห็นความดีที่เขาคอยช่วยเหลือเรา เขาเคยดูเขาคอยดูแลเรามาตลอด เราอาจจะเห็นความดีของเขาแบบนี้ก็ได้ แต่ตอนที่มาเห็นความดีของเขาก็คือตอนที่เขามีมีตัวเลือกแล้วนี่แหละ ตอนที่เขาเปิดช้อยแล้วอ่ะ อืม แค่นั้นเองเป็นประเด็นตอนนี้เลย ทีนี้อย่ามาขอดูความรู้สึกซิว่าเขาเนี่ยเขาเขามีตัวเลือกก็จริงแล้วนะคะ ในตอนนี้แล้วก็ยังมีคุณอีกเนาะ ยังมีคุณในความสัมพันธ์อีก ถ้ามันต้องรักกันจริงๆ หรือต้องแบบคบกันจริงๆในเดือนเนี้ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะไปกันแบบ เอ่อ ไปกันได้แบบตลอดไหมนะคะ คบกันได้แต่แบบตลอดไหมนะคะ เจ็ดถ้วย The Star อืม เจ็ดถ้วย The Star คือ นี่น่ารู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นกับเขาอีกครั้งหนึ่ง อืม แต่เขาจะวนเวียนมาในชีวิตของคุณ แต่เขายังลังเลอยู่ เขายังลังเลในความสัมพันธ์อยู่ เขายังไม่ตัดสินใจที่จะเลือกใคร ไม่ว่าคนนั้นหรือตัวคุณก็ตาม เขายังลังเลอยู่ ตัดสินใจยังไม่ได้ แต่คุณน่ะพร้อมแล้วที่จะเปิดใจรับเขาในตอนนี้ อันนี้คือภาวะในช่วงเวลานี้นะคะ เขาจะ take action อะไรลงไหม อ่ะ ดูซิ เพราะหนู เพราะนีน่าเห็นว่าเขาอะยังลังเลอยู่อะยังไม่อยากเปิดใจอะแต่คุยกับคุณได้ คุยได้อะไรเงี้ย เขาทำอะไรไหม เขาจะให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาแบบนี้ตลอดไป อืม คุยกับคุยกับคุณแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่จะยังไม่ให้สถานะหรือความชัดเจน ยังไม่ให้สถานะว่าต้องเป็นแบบเป็นแฟนกันนะ คุยคุยกันนะอะไรประมาณเนี้ย แค่คุยแค่นั้นเองค่ะ เขาจะแค่คุย อืม เขาจะแค่คุยนะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่าเขากำลังโฟกัสในเรื่องของการทำงานอยู่ อืม เขาโฟกัสในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ขอศึกษาดูใจคุณไปเรื่อยๆ นั่นเอง นะคะ อันนี้คือคนโสดนะ ก็ยังคงเป็นสถานะโสดแต่มีคนให้คุยอยู่นั่นแหละนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนีน่าขอดูซิว่าคำแนะนำของคนโสดเป็นยังไงบ้าง กระตุ้นพลังงาน กระตุ้นพลังงาน ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ อืม แล้วก็ ใช้ความกล้าหาญของคุณนี่แหละ ใช้ความกล้าหาญของคุณนะคะ ในการเปิดใจที่จะคุยกับเขา ว่าเราอยากอยากจะได้สถานะแบบไหน อืม เพราะถึงยังไงในเดือนนี้เขาอะ สเตรง เพราะถึงยังไงในเดือนนี้เขาก็ยังให้คุณเป็นตัวเลือกของเขาอยู่ คุณยังคงเป็นตัวเลือกของเขาอย่างแน่นอน แต่เขาแค่ ยังไม่เลือกใครแค่นั้นเอง คุณเป็นได้แค่ตัวเลือกของเขานะ ถ้าคุณอยากจะรอเขาเพื่อขอความชัดเจน คุณก็รอได้ แต่ต้องขอเวลาให้เขาหน่อย เพราะตอนนี้เขาก็ มุ่งความสนใจไปที่การทำงานซะมากกว่านะคะ อืม อันนี้คือคำแนะนำของคนโสดนะ อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ สถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะ เดี๋ยวนะคะ ขอเก็บนิดนึง สถานะไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะแบบคบกันคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าเขายังไม่ให้ความชัดเจนกับเราก็มีเหมือนกันเนาะ อ่ะ บางคู่อาจจะแบบว่า เออ อยู่แบบ อยู่ห้องเดียวกัน พักด้วยกันนี่แหละ เป็นรูมเมทกันนะคะ แต่ว่า ก็คือแบบ ยังไม่ตกลงปรงใจว่าจะต้องแบบแต่งงานกันอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจน บางคู่ก็แบบดูกันมานานและคุยกันไปคุยกันมา สามปี สี่ปีก็มีนะคะ มาดูว่าอดีตที่ผ่านมาความรักของคนไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม ห้าไม้เท้า แล้วก็เด็กถือถ้วย นี่น่ารู้สึกว่าคุณอะค่อนข้างคิดจะคิดเยอะมากกับคนคนนี้ คนที่คุยด้วย อืม คุยกันไปคุยกันมาอยู่แบบนี้แหละ แล้วก็เขาเองก็ The Emperor แล้วก็สิบไม้เท้า นี่น่ารู้สึกว่าเขาเองก็คุยกับคุณแบบเนี้ยมานาน บางคู่อาจจะคุยกันมานานแบบห้าปีสิบปีอะ <laughs> แต่บางแต่มันก็แบบ ยังไม่ตกลงที่จะแบบเออมันต้องแต่งงานกันอะไรประมาณเนี้ยบางคู่นะบางคู่อืม เพราะว่าก็คบกันแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอยู่ห้องเดียวกันแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอยู่ห้องอยู่กินด้วยกันนี่แหละสี่ปีห้าปีละแต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่ไปไหนสักทีอ่ะมันก็ติดอยู่ตรงนี้แหละนะคะเออเหตุผลอะไรทำไมมันแบบยังไม่ชัดเจนล่ะ เออยังแบบเขาเรียกว่านะ ยังไม่ตกลงปรงใจว่าต้องแบบเป็นแฟนก็มีอะไรประมาณนี้แค่คุยคุยก็มีเพราะอะไรเขา อืม The High Priestess The High Priestess แล้วก็สามดาบ เนี่ยรู้สึกว่าคนที่คุณคุยด้วยหนึ่งเขาน่าจะมีความสัมพันธ์ ในเชิงแบบเหมือนมีตัวเลือก เหมือนมีตัวเลือกในชีวิตคุณเองน่าจะรู้ว่าเขามีตัวเลือกคุณเองน่ะก็เหมือนว่าจะทำใจได้ในบางครั้งคุยก็ได้ แต่ก็เหมือนอยากจะรอเขาอะเหมือนแบบคุยก็ได้ไม่คุยก็ได้ต่อให้คุณไม่คุยแต่คุณก็เหมือนแบบใจอารมณ์เหมือนแบบอยากรอก็มีอะ บางทีคุณก็ไปจากชีวิตของเขาแล้วครั้งหนึ่งบางทีคุณก็แบบวนกลับเข้ามาในชีวิตของเขาอีกแบบเนี้ยเออ บางทีคุณไปแล้วเขาก็ดึงคุณเข้ามาในความสัมพันธ์ประมาณนี้ค่ะอันนี้คือคนที่ไม่ชัดเจนนะ อืมมันได้หลายสถานะนะการเป็นอยู่ของคนที่ไม่ชัดเจนนี่น่าต้องบอกก่อนนะคะอดีตที่ผ่านมาก็ยังคุยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือน เหมือนพายเรืออยู่ในอ่างนะวนกันไปวนกันมาอยู่แบบนี้นะคะพอมาปัจจุบัน คุณทำอะไรอยู่ในตอนนี้ความรักของคุณ Temperance เหมือนคุณโฟกัส อย่างอย่างอื่นละเหมือนคุณเริ่มโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานละ โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานคุณไม่ค่อยให้ความสนใจกับเขาในสักเท่าไหร่เขาก็เขาเองก็รู้สึกเหมือนว่า เคยน่ารู้สึกเหมือนว่าเขาอะ พอๆกันเลยนะ คู่เนี้ย คุณตอนนี้คุณน่าจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานส่วนเขาเองก็โฟกัสเรื่องเงินกับเรื่องงานและเขาเองก็ดูเหมือนกับว่า ไม่สนใจคุณเหมือนกันเป็นอารมณ์ไม่สนใจอะ เออ คบกันยังไงวะเนี่ยคู่เนี้ย ไม่โฟกัสกันเลยตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ย ไม่คุยกันแล้วเหรอ ปัจจุบัน The Fool อืม คุณ ชาวราศีเมษ คุณอะ ให้พื้นที่กับตัวเองในเรื่องของความเป็นอิสระ ในเรื่องของความเป็นอิสระแล้วก็คุณน่าจะเปิดใจคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ในตอนนี้เหมือนคุณ move on ได้แล้วคุณก็เหมือนโฟกัสกับชีวิตของตัวเองในเรื่องของความเป็นอิสระ ไม่ยึดติดกับใครคนเดิมใครคนเดิมอืมแต่เปิดใจได้เปิดใจที่จะคุยกับคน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 ใหม่ๆได้อะนะคะ ส่วนเขาเองนะนี่น่ารู้สึกว่า เขาอะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะเหมือนกันแต่เขาก็ดูเหมือนจะว่ายังแบบยังหาคนที่ถูกใจเขาไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขาแอบคิดถึงคุณหรือเปล่านะ เขาแอบคิดถึงคุณไหม เขาแอบคิดถึงคุณไหมแปดดาบเหรอ แปดดาบแล้วก็เด็กถือดาบ คือน่ารู้สึกว่าเหมือนเขาอ่ะมีการแอบส่องคิดถึงคุณอยู่ ในจังหวะที่ไม่ได้คุยกันหายกันไป ระยะหนึ่ง มีแอบคิดถึงแอบส่อง นะคะ มันมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตของเขาประมาณสักสามคนสี่คน แล้วคุณก็คือหนึ่งในสี่ของเขาอ่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ไอ้คนที่เข้ามาคุยกับเขาประมาณสามคนแรกๆอ่ะ ดูเขาเหมือนจะไม่ค่อยถูกใจ เหมือนเขารอใครสักคนหนึ่งอยู่ เออ แล้วก็มีการส่องคุณด้วย อืม ส่วนคุณเองน่ะ นี่น่าเข้าใจว่าคุณน่าจะคิดถึงเขานะ อยากคุยกับเขา เพราะคุณน่ะยังตัดเขาไม่ได้ ยังเขายังเอาเขาออกจากความรู้สึกยังไม่ได้เลย แต่ก็ทำเป็นเหมือนกับว่าฉันลืมเธอไปแล้วอ่ะ เออ ทั้งๆที่ยังคิดถึงเขาอยู่ แต่ก็คุณเองก็มีคนใหม่เข้ามาเหมือนกัน เนี่ย รู้สึกว่าจะเล่นตัวทั้งคู่เลยนะ เล่นตัวทั้งฝั่งเขาแล้วก็ฝั่งคุณ ต่างคนก็ต่างเล่นตัวกันอยู่ในตอนเนี้ย ปัจจุบันเนี่ย อืม ไงดีอ่ะ คน สถานะไม่ชัดเจน ต่างคนก็ต่างเล่นตัวกันอยู่ เขามีโอกาสที่จะทักมาหาคุณก่อนไหม เขาจะทักมาหาคุณก่อนไหม ถ้ามันหายกันไปนานแล้ว ตอนเนี้ย อยาก อยากจะทักมามากเลยนะ ใช้สมองคิดอยู่ตอนเนี้ย อยากทักมา แต่กลัว กลัวว่าคุณจะปฏิเสธ กลัวว่าคุณจะปฏิเสธน่ะ อืม กลัวว่าคุณจะปฏิเสธ กลัวว่าคุณจะบล็อกเขาอ่ะ เขาอยากทักมามากเลย อยากจะจะคุยกับคุณมาก เพราะส่องตลอดเวลา ส่องเรื่องราวของคุณ ส่องสตอรี่ของคุณอยู่อ่ะ เออ มันเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลย ถ้าเขาทักมาจริงๆ คุณควรจะเปิดใจเขาไหม อีกครั้งหนึ่ง สองดาบ หนึ่งดาบ เกิดอะไรขึ้น ลังเล ยังไม่กล้า คุณเองก็รู้สึกเหมือนแบบลังเล เพราะกลัว กลัวว่าจะเป็นอีหลอบเดิม กลัวว่าเขาจะไม่สนใจ กลัวเขาจะบ้างาน ไม่เอาเราอีกแล้ว อยู่ใน กลัวอยู่ในสถานะเดิม กลัวอยู่ในลูปเดิมอะไรประมาณเนี้ย อืม ถูกไหมคะ งั้นรู้สึกว่าคุณกลัว คุณกลัวที่จะแบบ ถ้าเปิดใจไปแล้วเขาจะเป็นแบบเดิม แล้วเขาจะเป็นแบบเดิมไหมล่ะ ถ้าเขาทักมาจริงๆ ขอโอกาสกับคุณ เขาจะเป็นแบบเดิมไหม อ่ะ The Hermit แล้วก็ เฮ้ย Wheel of Fortune ไม่น่าจะเป็นแบบเดิมหรอก ดูแล้ว เขาจะทักมาหาคุณเร็วๆนี้แหละ อืม ทักมาหาคุณเร็วๆนี้ ชัดเจนไหม อืม อ่ะ ขอความชัดเจนไปเลย ชัดเจนไหม เฮ้ย อะไรนี่ The Devil อืม เขาน่าจะทำบางอย่างกับคุณ แล้วก็รู้สึกว่ารอบนี้ไม่น่าจะปล่อยคุณไปแล้ว The Chariot แล้วก็สิบถ้วย เขาคงไม่ปล่อยคุณออกจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้แน่นอน อืม เขาชัดเจนนะ มารอบนี้ คุณสามารถเปิดใจเขาได้เลยอะ คน คนที่สถานะไม่ชัดเจน มาดูซิว่าเขาจะแอคชั่นยังไง อืม เขาจะปฏิบัติอะไรกับคุณในเดือนนี้ กุหลาบ เฮ้ย เขาจะมาพร้อมกับเซอร์ไพรส์บางอย่าง คิดถึงคุณน่ะ แอบส่องคุณตลอดเวลา เขารู้สึกเสียใจตอนที่ไม่มีคุณอยู่อ่ะ คนอื่นไม่มีความหมายสำหรับเขาเลยตอนเนี้ย อืม ดูเขาจะอยู่ไม่ได้แล้ว บางทีเขาก็รู้สึกเหมือนแบบคิดถึงคุณมาก ซึม คิดถึงคุณ ตอนที่คุณจากเขาไปอ่ะ เขาคิดถึงคุณนะ ตอนที่คุณจากเขาไปอ่ะ คุณบล็อกเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ตาม เขาคิดถึงคุณ แล้วก็เขาในความคิดความคิดของเขา เขาเหมือนแบบ เหมือนสมองมันตีกันอ่ะ ความคิดมันตีกันว่าแบบยังไงดีอ่ะ เออ เขายอมยกธงให้คุณนะ เขาคงอยากได้อะไรบางอย่างกลับคืนมา ความชัดเจนกลับคืนมา อืม ให้รู้สึกว่าเขาจะทักมาหาคุณเร็วๆนี้แหละ นะคะ และเขาก็จะพิชิตใจของคุณให้ได้ในเดือนนี้ ชัดเจนมากนะคะ คำตอบคือชัดเจนมากกับคนคนนี้นะ อ่ะ มาดูซิ ชัดเจนขึ้นแล้วแหละนะคะ ให้คำแนะนำว่าสื่อสารคุยกันชัดเจนไปเลยเห็นไหมสื่อสารกันนะคะ communication communicate อ่าชัดเจนแล้วก็คิดบวกสื่อสารกัน สื่อสารกันชัดเจนและคิดบวกด้วยนะคะ ให้พลังงานดีๆแล้วก็อย่าเอาอารมณ์ มาเป็นตัวกั้นคุณสองคน นะคะ emotion นะคะ แล้วก็ ถ้าคุณอยากได้คนนี้ เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนคุณคิดถึงเขานะ เพราะคนนี้น่าจะเป็นคนที่ตอบโจทย์ชีวิตของคุณแล้วแหละนะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจน ต่างคนก็ต่างคิดถึงกันอยู่ เพียงแค่แบบบางทีโลกส่วนตัวสูง อีโก้สูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองมาทบทวนดูใหม่ทีนึงนะว่าเราเองก็ขาดเขาไม่ได้ เขาเองก็ขาดคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นในรอบนี้เขาจะทักมาหาคุณเร็วๆนี้แหละนะคะ โอเค ลองเปิดใจกันดูนะ อันนี้ก็คือคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ อ่ะ เรามาต่อกันที่ คนที่เป็นคู่สามีภรรยากันบ้างนะคะ ว่าสามีภรรยาบ้านหลังเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรัก ชาวราศีเมษ นะคะ คนมีคู่ก็คือคนที่หนึ่งจดทะเบียนสมรสด้วยกัน สองมีลูกด้วยกันนะคะ สามหรืออาจจะแบบผ่านพิธีงานแต่งด้วยกันแล้วนะคะ ความรักของคุณนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม อืม เดี๋ยวนะ ความรักของคุณในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เออ สามเหรียญ ความรักของคุณในอดีตที่ผ่านมา สามเหรียญแล้วก็สามเหรียญแล้วก็สี่ ไม้เท้า ที่ผ่านมาก็ดูเป็นปกติดีนะ ตัวคุณอะปกติมาก คุณพยายามประคับประคองคนนี้เอาไว้ตลอดเวลาในชีวิต ส่วนเขาเอง คนรักของราศีเมษ เขาเป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่มีความคิด ความคิดอยากทำไอ้นู่นอยากทำอันนี้เยอะแยะมากมาย เขาเป็นคนที่รักอิสระมาก และการเที่ยวและการเดินทางไม่ค่อยติดอยู่ ไม่ค่อยอยู่ติดกับที่หรอกคนนี้ แล้วก็รู้สึกว่านี่น่ารู้สึกว่าแบบคุณอะเป็นคนที่พยายามคิดบวกในเรื่องของความรัก ประคับประคองคนนี้เอาไว้ในตลอดเวลานะคะ ในเรื่องของความรัก ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรในที่ผ่านมานะคะ พอมาปัจจุบันนี้ล่ะเป็นยังไงบ้าง The Empress ไอ้ The Empress แล้วก็ สี่ดาบ เหมือนคุณวางแผนอะไรบางอย่าง คนมีคู่ คนมีคู่บางคนอาจจะหมายถึงว่าวางแผนในเรื่องของการมีเบบีก็ได้ หรือว่าอาจจะแบบต่างคนก็ต่างวางแผนในเรื่องของ เอ่อ การเดินทาง การเที่ยวนะคะ บางคู่นะ เดินทางเที่ยว เหมือนพวกคุณไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกัน อืม เขามีปัญหาอะไรไหมในตอนนี้ สี่เหรียญ แล้วก็อะไรเอ่ย อืม ไพ่เดส สี่เหรียญ ไพ่เดส เขากำลังคิดที่จะทำอะไรอยู่เนี่ย มันเป็นสี่เหรียญเรื่องเงิน เหมือนเขากดดันเครียดเรื่องเงินเลย เขาเครียดเรื่องเงิน ส่วนคุณเองเป็นคนที่เข้าไปประคับประคองชีวิตของเขา คอยให้ อะไรเรียกว่านะ คอยให้กำลังใจในเรื่องของการเงินของเขา คือน่ารู้สึกว่า เขาเครียดเรื่องเงิน เหมือนแล้วก็คุณเองเป็นคนที่ support เขาในเรื่องของการเงินในตอนนี้อ่ะ เออ จังหวะในตอนนี้เลย อืม นะคะ คุณสองคนไม่ได้มีประเด็นทะเลาะอะไรกันใช่ไหม อืม มีไหม เออ เห็นนะ มันเป็นอารมณ์รู้สึกเหมือนแบบตัวของเมษน่ะ เครียด เครียด เจอสถานการณ์ปัญหาอะไรบางอย่าง คุณเจอสถานการณ์อะไร อ่า Temperance สามดาบ อืม เหมือนเป็นความรู้สึกเหมือนแบบไม่มีความสุขอะ ไม่มีความสุขในตอนนี้ เป็นความรู้สึกไม่มีความสุข บางทีคุณอาจจะเครียดเรื่องของเขา เออ แต่การเครียดเรื่องของเขาเนี่ย คือเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้มีเรื่องของ บุคคลที่สาม อืม บางทีคุณอาจจะไปรับรู้ว่าคนรักของคุณน่ะเขามีปัญหาในเรื่องของรายได้ค่าใช้จ่าย และคุณก็เอาเรื่องของเขาเก็บมาคิดมาเครียดนะคะ อันเนี้ยมันน่าจะเป็นพลังงานประมาณนี้ เพราะว่า คือแบบ เหมือนต่างคนก็เหมือนแบบคุณเข้าพยายามเข้าไปแก้ปัญหาช่วยเขาอะ มันเลยทำให้คุณเครียดในตอนนี้ หรือบางทีคู่ของคุณอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการเดินทาง การเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง ในที่ทำงานที่อยู่ที่อาศัยหรือเปล่า แล้วคุณก็เครียดเรื่องของเขาด้วย อืม เป็นประเด็นประมาณนั้น มีเรื่องของมือที่สามไหม มือที่สามไหม ทำให้คุณต้องเครียด มีเรื่องของมือที่สามไหม อืม เด็กถือดาบ หกเหรียญไม่มี เป็นเรื่องเงินกับเรื่องงานจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ไว้วางใจได้ว่ามันไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามอย่างแน่นอนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อันเนี้ยคือสถานการณ์ในตอนนี้นะคะ มาดูกันซิว่าในเดือนนี้เขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณหรือเปล่า อืม เขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณไหมในเดือนนี้นะคะ อืม มองว่าบางคู่แปลกมากเลย คำว่าเซอร์ไพรส์เนี่ย ถ้าบางคู่อยู่ไกลกันก็จะมีเกณฑ์ได้มาอยู่ใกล้ๆกัน แต่ถ้าบางคู่อยู่ใกล้กัน อยู่ด้วยกัน อยู่บ้านหลังเดียวกัน บางคู่อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของคำว่าการเดินทาง แสดงว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินทาง เดินทางไกล อืม เหมือนมีเกณฑ์เดินทางไกล หรืออาจจะหมายถึงว่าคู่ของคุณกำลังวางแผนเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่หรือเปล่าก็ได้ ซึ่งมันมองได้หลายรูปแบบ เพราะน่ารู้สึกว่าคนมีคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่เขาอ่ะมีเขามีปัญหาเรื่องของเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ เรื่องของรายได้อะไรประมาณนี้ อืม บางคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็อาจจะแบบมีการวางแผนว่าจะต้องมาเจอกันอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ บางคู่นะ เพราะดูแล้วเขาไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามจริงๆ อืม เขาทำอะไรชัดเจนไหมในเดือนนี้นะคะ หรือแบบมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณไหมในเดือนนี้นะคะ เออ ดูเขาดูนิ่งๆนะ เหมือนไม่มีอะไรที่แบบ เออเขาเรียกว่านะ ไม่มีอะไรที่แบบมันดูหวือหวา อืม ปกติกับการใช้ชีวิต เพราะคนคนนี้ดูแบบไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ เรื่อยๆ ปกติอะไรประมาณเนี้ย อืม ดูไม่มีอะไรนะคะ เอ๊ะ ดีจัง ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ราบรื่นนะคะ มาดูคำแนะนำ คำแนะนำของการใช้ชีวิตคู่ของคุณนะ บอกว่า cleansing ทำความสะอาดจิตใจ คุณเป็นคนที่ เอ่อ ไม่ค่อยหมกมุ่นในเรื่องของปัญหามือที่สาม หรือเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ เหมือนคุณโฟกัส แหม โฟกัสบางสิ่งบางอย่างนะ สถานที่ท่องเที่ยว มันขึ้นมาค่ะว่าสถานที่ท่องเที่ยวแสดงว่าบางท่าน อาจจะกำลังวางแผนเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยว หรืออาจจะหมายถึงว่าสามีมีเกณฑ์เดินทางไกลมาเจอเรา หรือบางทีสามีอยู่ใกล้ๆ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางเดินทางไกลไปไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะคะ อืม นะ แล้วก็อะไรอีก ความรัก คุณสองคนน่ะรักกันอยู่แล้วแหละ อืม ไม่ได้มีปัญหาอะไร ความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ดูหวานกลมกลืนกลมเกลียวดี อืม คุณสองคนต้องการซึ่งกันและกัน เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ เติมเต็มให้ซึ่งกันและกัน คุณสองคนมีความชัดเจนซึ่งกันและกัน ไม่มีอะไรปกปิดกันเลยนะคะ มีแต่ความชัดเจนให้กันและกัน แล้วก็เป็นความรักที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด อันนี้คือพลังงานของคนมีคู่นะคะ นีน่าก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ ก็คือการรักษาศีลห้าเป็นตัวประคับประคองชีวิต เป็นฐานดวงที่จะทำให้คุณทุกคนนะคะ ทุกคู่ประสบความสำเร็จในการครองรักนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ